สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา ตื่นเช้ากันอีกเช่นเคยตามประสาคนสูงวัยค่ะ เพราะว่าฉันเข้านอนแต่หัวค่ำ บางทีตีสามตีสี่ก็ตื่นแล้ว แต่วันนี้เรามีเรื่องต้องไปทำ อุ๊ย นั่นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ว้าว ฝูงวัวก็พากันตื่นแต่เช้าเช่นกัน แล้วก็มาเดินกินหญ้ากันอยู่หลังบ้าน ท้องฟ้ายังไม่สว่างเลย เราก็ขับรถออกจากบ้านแล้ว เราจะไปไหนกัน เราไม่ได้ใช้ชีวิตที่เร่งรีบเหมือนที่เคยอยู่ ฉันไม่จำเป็นต้องดูนาฬิกาแล้วก็ลุกขึ้นมาเพื่อออกเดินทางไปทำงานแต่เช้ามืด แต่อยู่อย่างชีวิตสบายๆที่นี่ ฉันก็ไม่วายที่จะตื่นแต่เช้ามืดอีกเช่นกัน เวลาของเรามีมากมายเหลือเกิน เมื่อเราพ้นช่วงเวลาการทำมาหากินมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันไหนที่เราไม่ได้ออกไปทำงาน เราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างสบายๆ แต่เรื่องการนอนตื่นสาย เราไม่เคยนอนตื่นสายเลย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนเพียงพอแล้วก็เป็นไปได้ เราแวะมาที่ทุ่งใหญ่นี้ค่ะ ทุ่งใหญ่แห่งนี้เพื่อมาส่องดูว่าเช้ามืดวันนี้จะมีฝูงกวางป่าออกมากินหญ้ากันที่ทุ่งใหญ่นี้หรือเปล่า มันเป็นความสุขเล็กๆแหละค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปโกรเซอรี่ก็ขอแวะหน่อยเถอะ แฮมมี่แอบตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตรงนี้กับที่บ้านของเราไม่ห่างไกลกันนัก แต่เมื่อเราบอกว่ากลับบ้านได้ แฮมมี่ก็รัดเลาะทุ่งกลับไปยังบ้าน และเราสองคนก็พากันเดินทางต่อ พระอาทิตย์ยามเช้าเริ่มจะขึ้นแล้ว แสงทองสีเหลืองๆทางด้านทิศตะวันออกเริ่มขึ้นมาน้อยๆ เราขับรถผ่านมาทางสนามกอล์ฟอีกเช่นเคย วันนี้เจอน้องกวางวิ่งข้ามด้านหน้านู่น เธออยู่กันสองตัวที่ในสนามกอล์ฟ เมื่อเราขับรถเพื่อจะตรงไปยังร้านอาหารเช้า ทุกวันอาทิตย์เราจะไปทานอาหารมื้อเช้านอกบ้านกันก่อนที่เราจะไปโกรเซอรี่ เราก็จะออกกันแต่เช้าทุกวัน ชาวบ้านเขายังไม่มีใครตื่นกันเลย ปกติก็ไม่มีใครเดินออกมาให้เราเห็นอยู่แล้ว และโดยเฉพาะเช้ามืดอย่างนี้ จะหาผู้คนไม่มีให้เราได้เห็นแน่นอน นี่ค่ะ ร้านนี้ขาประจำที่เราชอบมาทาน อาหารก็ไม่แพงสักเท่าไหร่ที่เราพอรับได้ และบรรยากาศก็ดี เพราะร้านอาหารอยู่บนเนินเขา มองลงมาข้างล่างก็สวยงาม นี่คืออาหารที่เรากินกันประจำ ง่ายๆ และราคาไม่แพง วันนี้อากาศเย็นที่ร้านก็ทำการจุดไฟที่เตาเพื่อให้ความอบอุ่นกับลูกค้า และในตอนเย็นที่บ้านของเรา ด้านหลังบ้าน สมาชิกรายเดิมๆ ก็มายืนเสนอหน้าให้เราได้เห็น อยากจะกิน ร้องขออาหาร อีกสักเดี๋ยวฉันจะเอาขนมไปให้ เดี๋ยวนี้นอกจากลาแล้ว บรรดาวัวตัวแม่ ก็พลอยได้กินอิ่มหนำสำราญไปด้วย ใหม่ๆพวกเธอจะไม่กล้าเข้ามากินที่มือ แต่ตอนหลังนี้เธอรู้ว่าของที่อยู่ในมือน่ะ มันอร่อยเหลือใจ ก็ต้องเข้ามากินหน่อยดูสิ พากันยืนอยู่ริมรั้ว แล้วก็มองดูฉัน คงจะอยากจะบอกว่า เอาขนมมาแจกสักทีสิหม่ามี้ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรหวือหวาของเราที่บ้านในชนบทน้องวัวสองตัวเล็กๆนั่นน่ารักจังเลย เธอนอนลงกับพื้นเพื่อรอแม่ของพวกเธอ หิวก็ลุกขึ้นมากินนมขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา และหวังจะได้เจอกับเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี อย่ามาแย่งบรรดาน้องลากินขนมแสนอร่อยกันนะขอให้โชคดีมีชัย มีความสุข ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันทั่วหน้า แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ